สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML ครับตอนนี้เราก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะนำเอากราฟิกที่เป็นลักษณะของ template นะครับที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้ฟรีนะครับมาเพื่อที่จะทำการทดลองในการที่จะสร้างเว็บในลักษณะของการมีกราฟิกผสมผสานนะครับก่อนที่จะนำเอากราฟิกนี้ไปทำงานในโปรแกรม Macromedia Dreamweaver นะครับซึ่งเราสามารถที่จะดีไซน์หรือว่า modify ตัว template ที่เราได้มาจากอินเทอร์เน็ตได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของเรานะครับในที่นี้ครับผมจะทดลองนะครับในเรื่องของการที่จะทำการกำหนดนะครับในส่วนของแถบทางด้านบนหรือว่าข้อความเมนูทางด้านบนให้เป็นตามที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะให้สัมพันธ์กับในส่วนของการที่จะใช้ Dreamweaver ในการที่จะออกแบบตัวกราฟิกนะครับผมคลิกในส่วนของเครื่องมือของ Photoshop ครับนั่นก็คือเครื่องมือ Text อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการแก้ไขในส่วนของเมนูด้านบนให้เป็นตามความต้องการของเรานะครับผมปรับ Scale นะครับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยนะครับหรือว่าการซูมขนาดหนึ่งร้อยเต็มสัดส่วนของไฟล์ภาพนะครับตอนนี้ครับเมนูหรือว่าเว็บที่ผมต้องการที่จะออกแบบนะครับก็จะประกอบไปด้วย Home นะครับหรือว่าหน้าหลักของตัวเว็บเพจซึ่งเป็นไฟล์ index dot html นะครับ Service หรือว่าการแสดงข้อมูลที่เกี่ยวกับการให้บริการของเว็บนะครับ Gallery นะครับอาจจะให้แสดงในส่วนของรูปแบบของสินค้าที่มีอยู่ภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ About ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเว็บไซต์ของเราว่าเราก่อตั้งเว็บไซต์ขึ้นมามีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับให้บริการทางด้านการออกแบบเว็บไซต์ให้บริการทางด้านการค้าขายสินค้าให้บริการทางด้านการจองตั๋วเครื่องบินออนไลน์ต่างๆเป็นต้นนะครับ More และ Contact ก็คืออาจจะมีการแสดงข้อความต่างๆได้ตามความต้องการซึ่งเราก็จะทำการพิมพ์นะครับเพื่อที่ให้สื่อสารกับผู้ใช้งานว่าเมนูนี้หรือว่าหน้าเว็บนี้เราต้องการที่จะให้แสดงผลอะไรนั่นเองนะครับในที่นี้ผมจะเปลี่ยนในส่วนของ More และเลือกในส่วนของ Windows ครับเลือกในส่วนของ Layer นะครับเราก็จะเห็นว่าเมนูทางด้านบนก็จะเป็น Layer ที่ทำการพิมพ์นะครับรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Home นะครับ Service Gallery About More Contact ก็จะเป็นการพิมพ์ตัวอักษรรวมกันทั้งหมดในที่นี้ผมจะเปลี่ยนนะครับในส่วนของ More ให้เป็น Register หรือว่าการสมัครสมาชิกนะครับและผมจะให้ในส่วนของหน้า Contact นะครับเป็นในส่วนของการ Login ซึ่งผมก็จะไปทำหน้าเว็บเพจที่เกี่ยวกับการ Register หรือว่าการสมัครสมาชิก และการล็อกอินเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ โดยที่เราอาจจะมีหน้าเว็บที่ทำงานเป็นระบบเพื่อที่ให้ผู้ใช้งานทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแสดงผล report ต่างๆ ได้ตามความต้องการของเรานะครับ และนี่ก็คือส่วนแรกที่จะทำการแก้ไขก็คือเมนูทางด้านบนนะครับ เมื่อเราทำงานกับตัว เทมเพลตนะครับ ขอบคุณครับ